อันนี้คือช็อตใช่ไหม
นี่คือช็อตแล้วเหรอ
ช็อตแล้ว
ความจริง
มันช็อตเบา
เพราะว่า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
คู่ซี้ทู่ซี้ EP ที่ 25 ค่ะซึ่งที่คนเรียกร้องมาเยอะมาก EP 25 แล้วก็เลยว่าทานสคริปต์มาเลยก็เพื่อแบบว่าให้รวดเร็วและตรงใจกับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ย่อย EP ไปมากกว่านี้ก็ซึ่งถ้าใครอยากดู EP 22 23 24 นะคะ ก็ไปดูได้ที่ทั้งเป็นแอปพลิเคชัน Pop แล้วก็เว็บไซต์ของ Pop นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใครที่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปโหลดแอปพลิเคชัน Pop เพื่อดูรายการนี้ได้ค่ะ ก็จะเจอบุ๋นเปรมแล้วก็อีกหลายๆคู่เลยค่ะ
เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะไปดูกันเลยค่ะว่าใน EP นี้จะมีอะไรบ้างไป
เฮ้ยเฮ้ยอบกันเพื่อ
แต่เธอที่เคยพบในคืนใต้แสง
เอ้ยเขินอ่ะ
นั่งมองดาวด้วยกันและฉันเคยกอดเธอไว้
มันไม่จบแค่นี้หรอกครับ
แมลงเยอะมากเลย
เพราะมีผมมาความสุขมันต้องทวีคูณ
เหรอ
อย่าใช้คำว่าความสุขอย่าใช้คำว่าความสุข
ก็ได้อะไร
นี่มันเรียกว่าความสุข
เรามีแมลงเราอยู่กับ
เป็น CG
ไม่ได้ CG ละตัวจริงๆนี่แหละไม่ได้ CG ละตัวจริงๆนี่แหละ อยู่กับธรรมชาติเมื่อกี้เปรมแบบว่าเซอร์ไพรส์ไปแล้วเพราะฉะนั้นคราวนี้เราต้องมาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่ง ผมมีเครื่องจับเท็จ
ใครโกหกโดนช็อตแน่
พี่จะเล่าเรื่องแล้วพี่จะถามว่าพี่คิดว่าพี่โกหกไหมถามอะไรพี่เอาถาม
อันนี้ วันนี้แอบนอนมาหรือเปล่าวันนี้แอบนอนมาหรือเปล่า
นอน แต่ไม่ได้แอบนอนแบบทีมงานรู้ใช่ไหมใช่
อ๋ออ่ะ
เห็นไหมไม่ช็อต
มันต้องรอให้ถึงอันสุดท้ายใช่ไหมมันต้องรอให้ถึงอันสุดท้ายใช่ไหม
รู้อีก
มึงรู้อีก แล้วกูจะอยู่ยังไงอ้าวพี่จะผัดให้เราสองคนถามคำถามกัน
ครับ
คนที่โกหกเยอะที่สุดคุณจะถูกกินน้ำมะนาวช็อตนี้
ขนลุกเลยเปรี้ยวแดน
ทุกคนพร้อมนะ
ครับ
ใครเล่นคนแรก
มา
ใจตรงกัน
มา
ผมอะไร ยังขนาดยังไม่เริ่มเลย
เฮ้ยผมก่อนดีกว่าผมก่อน
เปลี่ยนใจซะแล้ว
คุณเล่นก่อนคุณแพ้คุณกินมะนาวช็อตหมุนต้องกินแมลงหมุนต้องกินแมลง
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่แบก
ไม่ใช่
เราเข้าป่า
โอเคโอเค บุญถามครับ
เคยไม่แปรงฟันมากองไหม
ขนลุก
เคยหลายครั้งด้วยหลายครั้งด้วย
ตอบแบบมั่นใจ
คนจริงว่ะ
มันกลัวโดนช็อตอยู่นะนี่มันกลัวโดนช็อตอยู่นะ
ไม่หลายครั้งเลยนะจริงแบบ
ไม่แปรงฟันมากองนะ
ใช่ผมแบบ
แล้วฉากจูบอ่ะ
แบบอุ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือช็อตใช่ไหม
นี่คือช็อตแล้วเหรอเอ้ย
จอแล้ว
ความจริงจัง
เอามันช็อตเบาๆ
เพราะว่าคุณโกหกไงจริงๆแล้วคุณเป็นคนแปรงฟันมาก่อน
ก็จริงแหละ ก็จริงแหละ
อะไรวะ
คุณก็โกหกมันก็เลยช็อตคุณ
เครื่องมันจะโกหกเครื่องมันจะโกหก
ถามต่อไปถามไปให้พักให้พักให้พักให้คุณถามเลย
เบาๆนะ
พี่บุญเคยแบบอยู่กลางพวกแบบเวลาทำงานเคยตดแอบตดปะ
ทะเลาะกันนะ
เคย ตดเคยบ้างวะ
ตดต่อหน้าทีมงานเหรอ
ไม่เคยอันนะหยามไปไม่เคยอันนะหยามไป ก็แบบแค่เดินไปข้างหลังแล้วก็ตดแค่นั้นนะ
ไม่แบบต่อหน้าแบบยื่นอย่างเงี้ย
โอ้
ยื่นอย่างเงี้ย
โอ้
ช็อตอ่ะ
แสดงว่าตดต่อหน้าทีมงาน
เดี๋ยวจริงเครื่องพังแล้วก็ว่าเครื่องพัง
อะไร
เครื่อง
ก็นี่เขาบอกว่าตดต่อหน้าแบบทีมงาน
น้องร้องไห้
ไม่เคย
อ่ะก็นี่ไงคุณโกหกเมื่อกี้คุณบอกเคยไง
ก็บอกเครื่องมันโกหกไม่ใช่ผม
โอ้
เอาละใส่เข้าไปคำถามต่อไปนะ
ครับ
ไปคำถามครับ
เคยส่องกระจกแล้วก็แบบบอกเองว่าทำไมมันหล่อจังวะ
เคยอันนี้เคยพูดต่อหน้าคนอื่นด้วยอย่างมั่นใจว่า
รู้
พูดว่า
กูหล่อกูหล่อ
ไม่มีใครยกหางตัวเอง
บอกงี้เลยเหรอ
ใช่
เราก็ต้องยก
ถูกต้อง
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเคยจริงว่ะ
เรื่องจริงว่ะ
เป็นคนมันหน้ามันโหนกกว่าสมควรเป็นคนมันหน้ามันโหนกกว่าสมควร
เดินมาเจอเพื่อนๆส่องกระจกปุ๊บเฮ้ยวันนี้กูหล่อว่ะอย่างเงี้ยเหรอ
กูชอบ
ไม่คือบางทีแบบมันก็เซลล์ให้ตัวเองแบบอย่างเดินมาอย่างเงี้ยเออวันนี้ดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือแบบมันจะมีบางวันที่แบบเราโทรม
อ๋อแล้ววันที่เราโทรมเราจะบอกเพื่อนว่า
กูหล่อกูหล่อ
ก็ไม่ได้
ผมมีคำถามอยากรู้อ่ะผมถามด้วยได้ไหม
ยอมรับว่าเราโทรม
อ่า
เคยออกไปนอกบ้านเที่ยวห้างแล้วลืมใส่กางเกงในเคยไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเคยแบบออกไปนอกบ้านไม่ต้องห้างก็ได้แล้วลืมใส่กางเกงในเคยป่ะ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยใส่กางเกงในทุกครั้ง
มันอยากให้เคยนะ
เดี๋ยวเอ้ยเขามีคนโกหกค่ะ
แต่ช็อตนะแต่ช็อตนะ
นุ่ง
รู้กันทั้งประเทศแล้ว
อยู่เทศเลย
เราก็มั่นใจในคำตอบเรา
มั่นใจแต่หัวใจเราเต้นไม่ปกติหรือเปล่า
พี่ไฟฟ้าอยู่ที่มือ
ก็ใช่ไง
ใครมันจะเป็นปกติบ้างใครมันจะเป็นปกติบ้าง
เอ้ย
เฮ้ยตะกะก็ได้อยู่หรือช่วยปกป้องกัน
เออ
คำถามต่อไป
เคยใช้กางเกงในตัวเดียวกับบุญไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ก็พี่บุญเป็นคนให้เองอะตอนนั้นอะ
อ้าวอ้าว
ใส่แล้วครับผมไม่คือตัวนั้นอ่ะคือ
เคย
เฮ้ย
ใส่แล้วซักแล้ว
ใส่เคยใส่
เรื่องจริง
เคยเรื่องจริง
นี่ไง
เอ้ย
เรื่องจริงมันเลยไม่ช็อต
ผมก็เคยใส่ของเขา
เอ้า
ผมก็เคยใส่ของเขา
เอ้า
เอา
ทำไมคุณมีการเทรดกันเหรอ
ตอนนั้นอะคือมันเป็นซีนว่ายน้ำที่เราไปออกกองด้วยกันแล้วคราวนี้ผมมันลืมเอากางเกงในไป
เฮ้ย
แล้วเขาไม่ไหว้กับเราเหรอ
เขาก็ว่าแต่เขาเตรียมมาเผื่อ
อ๋อก็นึกว่าอ๋อเอามาตัวหนึ่งให้น้องใส่ของเราใส่แฉะ
เผื่อเยอะเลยเหรอ
ไม่เราไม่ใส่เลยไม่เราไม่ใส่เลย
โอ้ เป็นคนโล่งโจ้ง
หนักกว่า
ข้อที่ห้าข้อที่ห้า
โล่งโจ้งเหรอ
คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดในโปรเจกต์กอบบินใช่หรือไม่ ตอนนั้นเคยมีความมั่นใจไหมว่าฉันนี่นะหล่อ
ตอบแล้ว
ฉันนี่นะเป็นเดือนเกษตรฉันนี่นะ
ไม่ตอนนี้ยังไม่
เรายังไม่เป็น
แสดงว่าตอนนี้คิด
คิดไหม
ตอนนี้โห ตอนนี้โห
แปลว่าตอนนั้นคิดเหรอ หรือไฟฟ้าแม่งช็อตพูดยังไม่ทันจบเลย
ตอนนั้นไม่ฉันไม่ได้คิดว่าฉันหล่อที่สุด ได้ พร้อม
ทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นบุ๋นเปรมทำไมถึงไม่เป็นเปรม ยอมเป็นเปรมบุ๋นให้ผมได้ไหม
จะเอาอะไร
ไม่บุ๋นเปรมไม่มีลังเล บุ๋นเปรม เท่านั้น เมื่อไหร่วะพัดดิลุ้น
จบแล้ว
ของจริง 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 ของจริงยังไงก็บุ๋นเปรมเท่านั้นล่ะ
ไม่มี ต้องหมุนเปรมเว้ย ข้อต่อไป
โอ๊ย โอ๊ย
กดทำไมอ่ะ
ช้าเปรมหมุนก็ได้ว่ะเปรมหมุนก็ได้
มันมายังไงยังไง
ไม่รู้ใส่เข้าไป
อ่ะคำถามที่สี่นะเคยโกรธแล้วเคยไม่บอกผม
เปรมถูกใจสิ่งนี้ ใครโกรธด้วย
เคยโกรธแล้วเคยไม่มีไม่มี
โกรธผมอะ
ไม่มี
ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบเป็นคนชอบ
มึง รายการนั่งเคลียร์ใจวะเนี่ย
เออกูว่ากันแหละแบบว่าถาม
รายการนั่งเคลียร์ใจกางเกงใน
เออใช่ถามหลังแต่งงานเสร็จออกเดทอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบ
ต่างๆอะไร
พูดตรงๆใช่แบบมีอะไรก็จะบอกเขาหมดเป็นคนที่ไม่ชอบเก็บอะไรไว้ในใจแบบนานๆเพราะเรารู้สึกว่ามันจะกระทบต่อการทำงานของเรา
ปัญหาอะไร
รถ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะคิดว่าเขามีความลับหรอเฮ้ยคิดว่าเขามีความลับหรอ
เนาะเออ
เกรงอยู่แต่จริงๆไม่มีคือส่วนใหญ่
คุณก็ไม่น่ายอมรับเลยเพราะว่ามันมี
ไม่จริงไม่จริงอันนี้แกไม่จริงไม่จริงอันนี้แกไม่ใช่เลย
ไม่อยากกินน้ำมะนาวแหละ
รู้แล้วข้อที่ห้าใส่เข้าไป
พี่บุญเคยชอบผมจริงป่ะ
เอ้ย
เคยชอบผมจริงป่ะ
ขอร้อง กูลุ้นจริงจังกันอะ
พอกูจะตอบว่าพอกูจะตอบ
มองตามด้วย
พอ
ตอบ
เคยแต่เคยแบบที่แบบอ่ะดูใจ
กูจะตอบ
ไม่ต้องการคำอธิบายไม่ต้องการคำอธิบาย
ดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆไม่ เราก็ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้ไงแบบอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันทุกวัน
ชอบหรือไม่ชอบ
อะไรวะ
พอกูเขินนะมึงเฮียกูเขินอ่ะ
ชอบก็ได้
มึงดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อน
ของจริง
เอาไม่ใช่
เรื่องจริงว่ะ
เครื่องพังไว้แต่เครื่องไม่น่าพังหรอก
มึง อันเนี้ยคือเรื่องจริงเรื่องจริงไม่จอจีคือเฮียกูพูดเองแบบ
ใช่ เออ
ตอบจากหัวใจ
เนี่ย
กูเขิน
จะมันยากอะไรแค่ตอบว่าชอบหรือไม่ชอบ
ขอแถมอีกข้อหนึ่ง
อะไรวะไม่มี
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
มีแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ถามนะผมขอถามก่อนเคยมีความรู้สึกอะไรดีๆกับพี่ไหม
ถาม
เอาแล้วมีคนเอาคืนค่ะมีคนเอาคืนค่ะ
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นตอบ
อ่ะเอาเลย
ตอบสิตอบสิ
มีครับมี
เฮ้ยทำไมหนูเลิกลากอะลูกทำไมหนูเลิกลากอะคะ
เป็นในรูปแบบของแบบความสบายใจ เรียกว่าอะไรแบบเป็นความรู้สึกแบบมันพิเศษอะ เป็นความรู้สึกแบบมันพิเศษ
ต้องเปย์ผมด้วยเว้ย กูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อย่าเอานิ้วยก
ไม่ช็อต
ไม่ช็อต
แต่พี่พูดตามตรงในฐานะที่พี่อยู่กับเรามาทั้งทริปเลยพี่ก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวคืออยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าทั้งคู่มีเคมีที่สบายใจและอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเสริมกัน
กูกินน้ำตาไหล
กันอย่างกิจกรรมหลายๆกิจกรรม
เราจะมีแบบนี้ไหมแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วมันส่งเสริมกันอะเจ้ไม่ใช่แบบหักล้างกันทุกวัน
วันนี้แบบ มันมีความสุขแบบบอกไม่ถูก
เอาจริงๆคือเราทำงานมานานมากแบบไม่ได้พักเลยแบบพักน้อยมากแล้วแบบไม่มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ที่จริงก็บอกเขามานานจะไปเที่ยวด้วยกันแล้วพอก็ไม่มีโอกาสเลยจนแบบวันนี้อ่ะรายการพามาเที่ยวพอดีก็แบบได้แบบได้มาเที่ยวด้วยกันได้มาทำอะไรหลายๆอย่างเป็นครั้งแรกด้วยกัน
โกหกถึง3ข้อคุณแพ้คุณต้องโดนดื่ม น้ำมะนาวช็อต
มันจะไม่ช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวช่วยเขาครึ่งนึง
โอ้ย ยอมอีก
รักตายเลยแบบนี้
ครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าครึ่งแรกจะกินได้น้อยหรือกินได้เยอะกว่า กินก่อนดีกว่า
แล้วครึ่งแรกเนี่ยถ้าน้องมีเล่ห์เหลี่ยมครึ่งนิ้วหมดเลยนะครึ่งนิ้วหมดเลยนะหมดเลยนะหมดเลยนะ
ผมไม่ทำไม่ใช่ที่รักหรอก
ครึ่งแรก เป็นไง
พอ เป็นครึ่งเลย
เป็นคนชอบกินน้ำมะนาว
ตัว เหมือนวิญญาณออกจากร่างอ่ะ เหมือนตัวเหลวอ่ะมึง
ใช่ได้
มะนาวหรือเหล้า
ทำไมกินน้ำมะนาวมันฟินขนาดนี้เลย
มันเปรี้ยวลงคอ เปรี้ยวตาตื่น
ขอบคุณครับทีมงานที่เอาน้ำมาให้กิน
โอ้ โห
เดี๋ยวพี่คิว และกินจริงจังเลยนะ
รู้ว่าหิวน้ำมาดีเลยก็เลยเอามาให้กิน นะฮะ
ดีใจที่สุดเลยไปลองน้ำมาจะ
ไปเอาน้ำให้น้องกินสิ
ลองสักคน
เอาละไม่ได้ปิดแล้วเดี๋ยวตีก่อน
โอ้ดูดิโอ้ดูดิให้น้องก่อนโอ้น้องก็ให้พี่ก่อน
ก็ชอบกองเชียร์ดีดีดี
โอ้น้องก็ให้พี่ก่อน
เฮ้ย
ต่อไปเราจะต้องแบบเงียบๆนิดนึง
กูเขินไม่ไหวแล้ว
มีเซอร์ไพรส์
อุ้ย
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เซอร์ไพรส์นี้เนี่ยนะบอกเลยว่าว้าว
ว้าวคือ
อยากรู้เหรอ
อยากรู้
ลองนั่งหลับตา
อะไรอีกอะ
หลับตาไว้นะ
<laughs>
ไม่รู้อะไร
ไม่เปิดที่ไม่เปิด อะไรอะไรก็ได้เอาแปลกๆมา
อะไรอ่ะ
พี่บุญลืมตาครับ
เฮ้ย
พี่บุญลืมตาครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไม่แกะดูก่อนเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอีก
นาฬิกา
โอ้โห
คือผมมาเห็นแบบพี่ชอบใส่อ c เซสซอรี่ไงแบบพวกกำไลอะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อกำไลให้อะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่ให้หน่อย
เอ้ย ใส่ให้เฮียหน่อยได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
กำไรคล้องใจเหรอคะ อาศัยให้ได้ก่อนกำไรอ่ะอ๋อลงแล้ว
ที่ระลึกสำหรับคลิปนี้
เป็นตาฮักปานนี่
ขอบคุณครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพมีเซอร์ไพรส์ให้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะต่างคนต่างเซอร์ไพรส์กันเองพี่ก็เลยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราสองคนเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
พี่ก็ตั้งใจเอามามอบให้
เพื่ออะไร
ก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะมีความสุขหมดแล้วแหละสำหรับหน้าที่ของพี่คิวเดี๋ยวทีมงานมีคำถามจะถาม
ได้ครับผม
ขอบคุณทั้งคู่มากเลย
ยังมีคำถามต่อ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ไปเถอะ
ขอให้ถึง10 ล้านวิว และเดี๋ยวนิวซีแลนด์ค่อยมาคุยกัน
เดี๋ยวผมนั่งปั่นเลยผมนั่งปั่นเลย
ลงทุน
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เรานะคะได้ reaction นะคะ คู่หู ทูซี้นะคะ ของบุ๋นเปรม EP ที่25 จบไปแล้วก็คือเราเนี่ยจะไม่ได้ตัดเต็มๆนะคะ ว่าเรา reaction เต็ม แต่ว่าอันเนี้ยคือเราอะถ่ายเต็มๆนี่แหละ แต่เราจะตัดไม่ครบเพื่อให้ทุกคนนะคะ ไปย้อนดูนะคะได้ในเว็บไซต์ของ Pop นะคะทุกคน
แอปพลิเคชันของ Pop นั่นเองค่ะ
ก็ได้ค่ะ
โอเค ก็กลับมาที่ว่าใน EP นี้ EP 25 เรามีอะไรประทับใจบ้าง เอาเริ่มที่คุณเจนก่อนประทับใจที่สุด
ชอบคำถามของเขา ก็คือเป็นคำถามที่ทุกคนก็น่าจะฟินเหมือนกันก็คือแบบว่าพี่บุญเคยแบบเคยชอบผมไหม
No ไม่ต้องอธิบาย
คือกูแบบ
แค่ถามว่าชอบหรือไม่ชอบไม่ต้องอธิบาย
แค่นั้นเลยทุกคนคือมันแค่นั้นมันแบบ everybody มากๆจริง
พิธีกรที่ขยี้อะ
ใช่แล้วเจล่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กูกินแล้วกูก็รู้สึกว่ามันไม่น่ามีคำถามนี้หลุดเข้ามา แต่ก็มีการหลุดเข้ามาของคำถามนี้ฉันก็โอเค แล้วภาวนาว่าแบบว่าเขาอาจจะตอบแบบเพื่อพรรณนานั่นแหละเพื่อแบบไม่ให้เขินตัวเองเขินหรืออะไรก็ตามแต่ฉันอะเขินมากฉันโอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อีกคำถามหนึ่งก็เพื่อให้การแบบไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน เมื่อเปรมเล่นพี่บุญแล้วพี่บุญเล่นกลับก็คือว่า <laughs> ถ้าเป็นในนิยายวายก็คืออย่าให้กูเขินคนเดียวนั่นเอง
ใช่
โอเคก็แบบมีการเล่นกลับมาแบบว่าบุญก็ได้ถามเปรมว่าเปรมอะเคยมีความรู้สึกดีๆกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่า เขาก็แบบก็ไฟฟ้าช็อตแล้วก็เหมือนจะอธิบายเหมือนเขาก็แบบตอบเร็วนะว่าเขาก็มีความรู้สึกดีแต่อธิบายเพิ่มว่าแบบก็เป็นสถานะที่แบบว่านู่นนี่นั่น
แบบสถานะแบบความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่กูก็เขินไปแล้ว ไม่ว่าจะตอบยังไงกูก็เขินจบแล้วกูก็เลยแบบการให้กำไรให้การหรืออะไรก็ดีอะแต่คำถามเนี่ยคือเด็ดเด็ดสุดกว่าแบบกางเกงในหรือว่าการแปรงฟันหรืออะไรต่างๆที่ถามแต่กูคำถามเนี่ยคือเด็ดสุดที่กูแบบว่าพวกกูอยากรู้ว่าคนทางบ้านทุกคนอยากรู้แล้วมันเป็นคำถามที่ออกจากปากเขาทั้งสองคนที่ไม่ใช่พิธีกรไงก็เลยมันว่าฟินมากใช่มาจากใจ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะ
แล้วถ้าใครอยากดูคลิปนี้เต็มๆก็เดี๋ยวแปะลิงก์ของป๊อปไปข้างล่างนะคะก็ไปติดตามดูในเว็บไซต์ได้หรือถ้าใครอยากสะดวกมากกว่านั้นก็โหลดแอปพลิเคชันของป๊อปมาไว้ในมือถือของพวกคุณได้ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยมีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะคะว่าชอบอะไรในฉากของบุ๋นเปรม EP 25 บ้างแต่ดิฉันคิดว่าพวกคุณต้องประทับใจเท่ากับพวกเราแน่นอนค่ะก็คือ2คำถามนั่นเองอะไรอย่าง
นี้อาจจะมากกว่านั้นก็ได้
ใช่ก็สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย